Da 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 da.
Hold up, hold up.
Yeah, yeah, yeah.
BM Series 5 530i G30 นะครับ รุ่นปี 2018 นะครับ คันนี้ลูกค้านำรถเข้ามาเช็คไฟวงแหวนนะครับ จากในคลิปนะครับ ไฟวงแหวนมีอาการเหลืองนะครับ สีจะไม่เท่ากันทั้งสองข้างนะครับ อาการนี้แก้ไขด้วยการเปลี่ยนตัวชุดโมดูลกับชุดตัวนำแสงนะครับ อะไหล่และชุดนำแสงนะครับ เป็นงานตรงรุ่นของ BM ตัวนี้นะครับ คุณภาพของหลอดและตัวนำแสงนะครับ จะเป็นตัวงาน OEM นะครับ เปลี่ยนไปแล้วก็จะใสใหม่เหมือนป้ายแดงแบบนี้นะครับ แสงจะเป็นสีขาวเท่ากันทั้งสองข้างนะครับสำหรับในส่วนตัววงแหวนนะครับ ทุกรุ่นของ BM นะครับ เรามีอะไหล่ทุกรุ่นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังเลื่อนเจอคลิปนี้นะครับ แล้วกำลังหาร้านเปลี่ยนที่ได้มาตรฐานนะครับ ผมมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางร้านเราได้นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของตัวชุดนำแสงนะครับ แล้วก็ตัวชุดหลอดที่เราเปลี่ยนออกไปนะครับ นอกจากชุดนำแสงและก็ตัวไฟวงแหวนนะครับ อะไหล่ของรถยุโรป BM และเบนซ์นะครับ เราก็มีหมดรวมไปถึงกรอบไฟหน้าด้วยครับ ขั้นตอนการติดตั้งได้มาตรฐานนะครับ ติดตั้งพร้อมทำความสะอาดภายในโคมไฟให้ลูกค้านะครับ เสริมกาวให้โดยรอบนะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาการเปลี่ยนไฟวงแหวนนะครับ ที่ได้มาตรฐานแบบนี้นะครับ สนใจติดต่อเราได้นะครับ B&B ครับหน้าร้านอยู่ที่อาคารศรีวรจักรชั้น 6 นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ